ฝนตกริน หากินตามป่า ไปเก็บเห็ดเก็บหอย เก็บหน่อไม้ EP นี้หากินตามธรรมชาติ
พ้ออีกแล้วพี่น้อง <laughs> ขาวมันละอันอยู่ ป้า ผู้น่ะสาวทางผู้กะ
ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาเด้อพี่น้อง
เฒ่าก็ยังแข็ง สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกรินหน่อยๆเนาะ เปิ้นสิพาพี่น้องเข้าป่าไปหาเห็ดหาหน่อไม้ ไปพี่น้อง เฮาไปหาแนวกินตอนฝนตกกันเลย มามา
ต้องคนฮู้จักก่อนแล้วเข้าไป
ดอกไม้ป่า อย่าคือดอกผักติ้วเบิ่งแนวหนึ่งค่ะ บ่แม่นเนาะ ขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนมันตกรินทุกมื้อทุกมื้อเนาะ สิไปทางใดบัดนี้
ผู้ชายมันหนักเลยนะ คือว่ามันโง่ลง
อันนี้ก็เป็นเห็ดก้ามปูพี่น้อง เอาไปใส่แกงหน่อไม้เนาะ เห็ดมันปูหั่นล่ะ บางคนก็เห็ดก้ามปู บางคนก็เอิ้นเห็ดมันปูเนาะ เดี๋ยวเก็บไปใส่แกงหน่อไม้ พ้ออีกแล้วหมู่หนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวนี้
คนห้ำ
คนห้ำมันเลยมาไง ยังบ่ทันเปื่อย ยังแข็งอยู่ เห็นนี่แหละพี่น้อง เขาคือมาเจอกันแต่ตอนเฒ่าแท้ว่าเป็นอะไร หึ ตอนหนุ่มๆคือบ่พบกันล่ะ เธอ
พอแล้ว พอแล้ว
มันหักเฒ่านะสาวเนาะ
บ่ คนห้ำมัน
เขาว่าดอกจูมต้องอยู่แถวนี้
เขาก็บ่ได้เก็บ
เฮามาเจอกันตอนเฒ่าเนาะ ตอนเป็นหนุ่มเป็นหยังเฮาบ่มาพบกัน <laughs> เด้พี่น้อง มานอยู่ไหน เห็ดปวก มันอยู่เป็นจุ่มพี่น้องนี่ เดี๋ยวนี้ เอาไปใส่แกงหน่อไม้ เอาไปขั่นส้มก็แซ่บดอกบานมันนี่
มันทำให้เช้าน้ำ
หึ
ขาวชมพูอยู่แล้ว
ยังเกาะ
มันเหมือนทำเหมือนแรกน้ำแต่ขาวชมพูอยู่
อู้ผู้ทางผู้กันยังผู้สาวเป็นแผ่นอยู่
มันคือ หามันก็คือขาดแล้วนะ
มันอยู่บ่ได้ห่างกันเลย เปิดใบใหม่ออกหั่นนะจ๊ะ เพราะว่ามันใบใหม่ปกไว้ค่ะว่า เออ นี่เห็นบ่ ห้องอยู่ก็อยู่แบบเป็นจุ่มเนาะ สามดอกอยู่หม่องเดียว ละเฮ็ดหนวดพี่น้อง ดอกมันไง มันอยู่เป็นจุ่มเลย ขวมไปพังเบิ่งนั่นอีกก่อนพี่น้อง แล้วเผื่อมันมี แต่ได้หลายอยู่ พอได้แกงอยู่ เดี๋ยวสิเลาะขึ้นไปทางเทิงอีก ฝนก็หยุดตกละ ออกมาตั้งแต่ในป่า อู้ แจ้งแฮง ตอนอยู่ในป่ามืดมืดเลย คือเบิ่งคือกลางคืนตลอดนี่แหละ บัดออกมาแจ้งวะเลยบัดนี้ <laughs> ยืนปินหลังจมพี่น้องว่า โอ้ย คือบ่เห็นเห็ด บัดปินกลับมาเพิ่นว่าเห็ดจกผู้อะ อยู่เบิ่งแหน่ ก็อยากหัว เก็บโลด หายไปนำ โอ้ น้าสาวข่อยม่วนคักเลย เพิ่นพ้อดงเห็ด <laughs> โอ้ แม่น ทางหลังเพิ่นก็มีเต็มอยู่ มันเฒ่านำแน่เลย นี่พี่น้องเอ้ย อย่าว่าบ่มานเด้อพี่น้องเด้อ เข้าป่าก็มานอยู่ได้ มันยังแกะ มันยังแข็งอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มันฝนตกเนาะ มันฝนตกแล้วมันถืกน้ำฝนหั่นเด้
มันอยู่
โอ้ แม่นเบิดผู้แถว เต็มอยู่ นี่ล่ะพี่น้อง ตัวนี้บ่ได้อันนั้นเนาะ ตัวนี้ผู้ที่จุ่มๆ
ที่อยู่ข้างหลังอยู่
มันอยู่ไปแบบเป็นแผ่นไปเนาะนะจ๊ะเนาะ ผู้ทางในผู้ โอ้ย ได้อยู่เด้อพี่น้อง มานอยู่ <laughs> หอยเดือยก็สิออกแล้วเบิ่งแหน่ ได้สองหน่วยเนาะนี่
มาน มาน ไป มาน
สิไปเอาหน่อไม้ต่อวันนี้ ไปไป มาน มาน หาหน่อไม้ไปนำเนาะ เอาไปแกงใส่เห็ด กำลังพ่นหน่อไม้ก็ได้
ยังสูงอยู่เด้นี่
ดอกน้อยๆนะ
ยังสูงอยู่ตัวนี้
เมนูแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นเนาะมื้อนี้ คลิปเฮาก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบาย